พร้อมยัง ทำอะไรคะแซนต้าวันนี้มาทำอะไรคะ มายิงกระสุน ยิงใส่อะไรคะ ยิงใส่มะละกอเหรอคะมะละกอใครคะแซนต้า
แล้วก็ช่วย
อ่ะแล้วชวดไม่อยู่บ้านเหรอคะ ชวดไม่อยู่ ไหนยิงสิคะ โอ้โห ไม่ผ่านนะคะ ยิงไม่โดนค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เราจะไปก่อนนะคะ
แล้วถ้าเกิดชวดกลับมา เจอว่ามะละกอโดนยิงจะทำยังไงคะ ฮะ
ไม่สิคะ
ไม่รู้สิคะ แล้วหนูจะบอกว่าใครเป็นคนยิงคะ หนูเองค่ะ พร้อมยังหนึ่งสอง
พร้อมแล้วค่ะ
สามเริ่มเลยโอ้โห
เก่งเก่งเก่ง
เกือบแล้ว ไหนไหนไหน
อันต่อไปอันต่อไป
ยายมันอิจฉาบอกกูจะตาย